กลุ่มตรีเพชร โดยคุณวิชัย สินอนันต์พัฒน์กรรมการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด 1 ใน 9 บริษัท ภายใต้สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ร่วมกับกรมควบคุมมลพิษ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยดร.ปิ่นศักดิ์ สุรัสวดี อธิบดีกรมควบคุมมลพิษ รณรงค์และเชิญชวนลูกค้าเข้าร่วมโครงการ ดูแลรถเก่าเพื่ออากาศสดใส โดยนำรถอีซูซุที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป เข้าศูนย์บริการมาตรฐานอีซูซุ รับบริการตรวจเช็คฟรีกว่า 30 รายการสำหรับรถปิกอัพและรถนั่งอเนกประสงค์อีซูซุ และฟรีกว่า 50 รายการสำหรับรถบรรทุกขนาดกลางและใหญ่อีซูซุ พร้อมรับส่วนลดสูงสุดถึง 50% สำหรับค่าแรงและค่าอะไหล่ที่เกี่ยวข้องกับการลดมลพิษทางอากาศ ผู้สนใจสามารถติดต่อศูนย์บริการมาตรฐานอีซูซุ 333 แห่งที่เข้าร่วมโครงการทั่วประเทศ ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566
ครับสวัสดีครับ สำหรับเรื่องของมลพิษทางอากาศนะครับก็เป็นปัญหาที่มาตามฤดูกาลนะครับมักจะเกิดในช่วงธันวาคม มกราคม และกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นช่วงที่อากาศอาจจะนิ่งนะฮะแล้วก็ลมก็สงบนะครับมีการเผาทางการเกษตรด้วยนะครับก็ทำให้เกิดปัญหาได้ โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆนะครับปัญหามลพิษส่วนหนึ่งนะฮะก็มาจากภาคการขนส่งนะฮะโดยเฉพาะมาจากรถที่มีอายุมากนะฮะขาดการบำรุงรักษาที่ถูกต้องและสมบูรณ์นะครับทางอีซูซุนะครับจึงร่วมกับกรมควบคุมมลพิษนะครับจัดโครงการนะครับดูแลรถเก่าเพื่ออากาศสดใสนะครับเพื่อลดบรรเทานะฮะปัญหาของมลพิษโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆนะครับทั่วประเทศนะครับสำหรับรายละเอียดของโครงการนะครับรถที่มีอายุนะครับ15 ปีขึ้นไปนะครับรถขนาดเล็กนะฮะเรา ตรวจเช็คฟรี 30 รายการรถขนาดใหญ่ตรวจเช็คฟรี 50 รายการนะครับส่วนลดค่าแรงอะไหล่ที่เกี่ยวข้องกับมลพิษนะครับไม่ว่าจะเป็นไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงไส้กรองอากาศนะครับไส้กรอง น้ำมันเครื่องนะฮะเราลด 30% สำหรับรถที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไปนะฮะส่วนลดค่าแรงและค่าอะไหล่จะมีถึง 50% นะครับจึงถือโอกาสนี้นะครับขอเชิญชวนนะฮะเจ้าของรถอีซูซุทุกท่านนะครับที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปครับนำรถเข้าสู่บริการครับเพื่อสุขภาพของท่านสุขภาพของสังคมโดยรวมนะฮะเพื่ออากาศที่สดใสร่วมกันเชิญชวนนะครับขอบคุณครับ